เขาคงมองเห็นว่าเราขับรถกลางทะเลทรายไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะไม่เกิดประโยชน์นะครับ วันนี้เราจะไปปลดล็อกรถแทรกเตอร์นะฮะ เป็นรถเพื่อการเกษตร เอามาขับกลางทะเลทราย เป็น quest นะฮะ เราต้องไปที่ทุ่งหญ้า ซึ่งเราต้องสู้กับบอสด้วย ต้องเตรียมตัวหน่อย เรามี minigun golden อยู่ มีปืน โอ้ยมีพร้อม นี่คือรถที่น่าจะดีที่สุดในตอนนี้นะฮะ โดยที่ไม่ต้องแต่งอะไรเลย ขับได้เร็ว กินน้ำมันน้อย คือแทบไม่กินเลย ทั้งน้ำมัน ทั้ง oil ทั้ง water นะครับ คือไม่ต้องเติมอะไรเลยอะเติมแค่รอบเดียว แต่วันนี้เราจะไปหา quest นะครับ เป็นชาวนา เขาอยู่ที่ทุ่งหญ้านี่แหละ ขับไปเรื่อยๆ จะเจอเขาอยู่ข้างทางนะฮะ ซึ่งเขากำลังเดือดร้อน เราต้องมาช่วยเขา เขาถูกขโมยของบางอย่างไป รถแทรกเตอร์เพื่อการเกษตร ที่ทุ่งหญ้าเนี่ยทำได้ แต่ทะเลทรายมันจะได้เหรอ เราจะปลูกอะไรที่ทะเลทราย มันปลูกอะไรได้ไหม นอกจากต้นตะบองเพชร ปลูกไปก็ไม่มีใครกิน เรามาโซนนี้เราต้องมีอันนี้ด้วยสิ <laughs> เราต้องมีน้ำมันด้วย ไม่อย่างนั้นข้ามแพไม่ได้ เอ๊ะหรือว่าข้ามได้ ลองข้ามดูดีไหม ลองข้ามดูดีกว่ามา เอาข้ามไม่ได้ครับ <laughs> อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม มาที่ทุ่งหญ้า หยิบน้ำมันติดเผื่อไปด้วยนะฮะ ไม่อย่างนั้นข้ามแม่น้ำไม่ได้ ไม่แน่ใจว่าอยู่ที่กี่เมตรนะฮะ แต่น่าจะต้องเลยสะพานไป พอเจอเขาปุ๊บ เราก็ต้องขับไปต่ออีกนิดนึงนะครับ เพื่อไปเอาของเขาคืนกลับมา เป็น Golden Egg เขาถูกขโมยไป เดี๋ยวนะ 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 มองไม่เห็น มองสะพานไม่เห็น คันนี้เบรกยาก โอเคครับ มา โอ้ <laughs> ทำไมแพอยู่อย่างนี้ ทำไมแพมันไม่อยู่ติดกับพื้น ถอยก่อนดีไหม ถอยก่อน ถอยได้ไหมเนี่ย ไม่น่าจะได้ แป๊บนึงนะ เราเอาน้ำมันมาแล้วก็เอามาเติม แล้วรถจะขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้โห ล้อ หลุดไปแล้ว ยังเดินได้อยู่ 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 <laughs> ลากมาก่อน ลากมาก่อน ดีมาก มันจะขึ้นได้ไหมเนี่ย รถโหลดต่ำมากดูครับ พื้น มันพอดีกับพื้นตรงนี้เลยอะโอ้โห ไปไม่ได้ครับ ติดเลย รถโหลดต่ำเกิน ผมนึกขึ้นได้ เมื่อวานผมอ่านเจอคอมเมนต์ ทำไมผมไม่ถอยหลังขึ้นซะล่ะ อันนี้คือข้างหน้ามันต่ำแบบติดกับพื้นเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเราถอยหลังแต่ปัญหาคือเราจะมองไม่เห็น เดี๋ยวนะ ก่อนอื่นต้องดูก่อนว่าแพเสมอกันหรือยัง แพอยู่กับพื้นนะ คือเพื่อความสมจริงในการขับขี่นะฮะ ให้เราเหมือนแบบเราขับรถ แล้วก็ถอยหลังเข้าซองประมาณนั้น มันเป็นอะไรที่เป็นความท้าทายที่สุดของการขับรถแล้ว การถอยหลังเข้าซองแล้วมองข้างหลังไม่เห็นเนี่ย เราใช้ถนนเป็นตัววัดความตรง เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น <laughs> เหมือนมองหลังไม่เห็น ไปยังให้ตรงถนนหน่อย ถอยหลังเข้าซองอันนี้ถอยหลังขึ้นแพเหมือนเราจะขึ้นแพมาแล้วฮะ ใช่ไหม เอ้ยขึ้นไม่ได้ ติดอะไรไม่รู้ speed น่าจะไม่พอ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ จอดก่อนเลยจอดเบรกดึง ไป น่าจะได้ ลงสิ เอาติดประตูติด <laughs> ประตูหนีบเฮ้ยได้อยู่โอ้โหขอบคุณมากขอบคุณมากเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ ง่ายๆ simple ที่สุด ทำไมไม่ไปล่ะ โอเค ไปกันต่อ 5,000 เมตร ยังไม่เจอชาวนาเขาจะนั่งอยู่ข้างๆนั่งรอเราอยู่ข้างๆนะฮะ อ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้ว โอเค มาเจอสักที สวัสดีครับพี่โอ้โหรถ ติดก้อนหินอย่างนี้เลยเหรอคุณลุงคุณเฟรดพวกสัตว์ประหลาดอ่ะมันเอา golden egg ไป ช่วยกลับมาให้หน่อยนะเดี๋ยวมีของรางวัลให้โอเคครับเราก็ต้องไปข้างหน้าต่อ เพื่อไปเอาของเขาคืนมา golden egg แล้วตอนกลางคืนด้วยนะ คุณลุงรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา ไม่ใช่โรงไฟฟ้า ตรงนี้ไม่ต้องแวะนี่ครับนี่คือเป้าหมายของเราที่เราจะมาเป็นทุ่งฟาร์มข้าวโพดไหม น่าจะข้าวโพด ใช่ครับทุ่งข้าวโพดครับ ทุ่งข้าวโพดตรงนี้ จอดเลย นี่คือที่ที่เราจะมา ก่อนอื่นก็หยิบอาวุธมา เตรียมพร้อม อันไหนดีเลือกใช้ได้เลย อันนี้คือยิงช้าอันนี้ดีไหมอันนี้ดีกว่ามา Reload นี่คือแบบ reload shotgun แต่นี่คือ minigun อยู่ตรงนั้นเลย นอนไป ไม่ต้องออกมา แล้วใครเป็นคนขโมยไป น่าจะมีมนุษย์ปนอยู่ในนี้หรือเปล่า เหล่าซอมบี้เป็นแค่สมุนใช่หรือไม่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห มาจากไหนเนี่ย เดินมาจากไหน เสียงอะไร โอ้ โอ้อ๋อบอสมาเดี๋ยว ออกมาแล้วเหรอ ลูกน้องนายยังไม่หมดโอ้เรียบร้อยครับทำไมง่ายขนาดนี้ นี่คือ Golden Egg ที่ถูกขโมยไป อันนี้น่าจะเป็นคนใช่ไหมเนี่ยไม่ได้เป็น mutant ร่วมมือกับซอมบี้ขโมยของคนอื่น ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ ปืน minigun นี้แบบ OP มากสู้แป๊บเดียวสบาย มา แล้วก็เอา Golden Egg กลับไปคืนเขา ดีนะรอบนี้ไม่ใส่เพลงมาปกติเจอบอสจะมีเพลงด้วยนะฮะใส่มาทำไมก็ไม่รู้แล้วมันปิดไม่ได้ไง คุณลุงเฟรดอย่าร้องไปเลยนะครับ ผมเอา Golden Egg มาคืนให้แล้ว อ้าวได้แล้วเหรอเอ้า คุณลุงหยิบเองเฉยอ่ะน่าจะเรียบร้อยทีนี้รถแทรกเตอร์ก็เป็นของเราได้ shipment แล้วใช่ไหมเมื่อกี้ออกเกมได้แล้วนะ โอ้โหเศษเหล็ก <laughs> รถแทรกเตอร์ เรียบร้อยมีน้ำมันให้โอเคเครื่องยนต์4ลิตรหม้อน้ำ5ลิตรโอเคครับ ล้อโอ้โห วงใหญ่นะแต่ความกว้างแคบ นี่คืออะไรเนี่ยนี่คือโครงสร้างแบบไหน อันนี้คือล้อหลังใช่ไหม ตรงนี้ ครับผมล้อหน้า โอ้โหล้อจมดินผลักได้ไหมผลักไม่ได้ล้อมันจมดินน่ะ ใส่ไม่ได้ อ๋อหรือว่าต้องใส่ล้อหน้าก่อนใช่หรือเปล่าเพราะล้อหลังมันดันล้อหน้าลงพื้นไง ล้อหลังออกสองข้าง แล้วก็เอาล้อหน้าออกด้วย ล้อหน้าออก โอเคแล้วก็ใส่ล้อหน้าก่อน ใส่ล้อหน้าก่อน เขาไปนั่งข้างในนั่งได้คนเดียวนะครับ ที่นั่งสำหรับคนขับ อยู่ไหนเนี่ย มันไม่ตรง อยู่ไหนเมื่อกี้ขึ้นอยู่เลย เอาตรงนี้ตรงนี้อยู่แถวๆนี้ ไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ตรงนี้โอเคครับ นั่งปุ๊บเบรกมือ สตาร์ทโอ้โหเข็มไมล์มองไม่เห็น ต้องซูมต้องซูมเอาล่ะแต่ว่าไม่เร็วอยู่แล้วคันนี้ มีตัวบอกระยะทางนะฮะแขนบังอีกแล้ว คันเร่งขาไม่ต้องเหยียบ จะเรียกว่าขับกินลมชมวิวก็ไม่ใช่เพราะว่าเป็นรถการเกษตรลุงเฟรดใจดีให้มา speed เท่าไหร่นะตรงนี้240ไม่ถึงครับไม่ถึง <laughs> ไม่ถึงครับ <laughs> หน้าจอหน้าปัดมั่วมาก มัน240ได้ยังไงยังไปไม่ถึง1,000 เมตรเลย600กว่าเองยังเร็วขึ้นอยู่ทีละนิดทีละนิดทีละนิด แต่การ control โอเคนะซ้ายขวา ตอบสนองทันทีไฟ มีไฟไหมมีไฟข้างบนอีกแล้วเหมือนรถจะดับอยู่ เสียงฝนตกดังอ่ะไม่ได้ยินเสียงโอ้ความ ไม่เหยียบก้อนหิน โอ้ โอ้ รถดับจริงด้วยครับไปดูก่อนแป๊บหนึ่ง มันต้องมีอะไรสักอย่าง รถดับอย่างนี้ น้ำมันหมด <laughs> น้ำมันหมด โอเค water กิน oil ไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ 2,000 เมตรกินไปเกือบครึ่งหม้อน้ำใช้ได้โอเคอยู่หม้อน้ำแต่กิน oil ครับแต่ที่สำคัญเลยคือแก๊สฮะ 2,000 เมตรกินหมดเลยครับอ่ะนี่คือรถแทรกเตอร์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ